มาอาสาจะพาไปยิ้ม เดินทางไปยิ้มทั่วไทย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราสองพิธีกรแสนน่ารักมาแล้วนะคะวันนี้น้องโอบอุ้มพาไปไหนเนาะ
ค่ะ วันนี้อุ้มจะไปดูคนสานฝันค่ะ ชาวกลุ่มมานิกลุ่มชาติพันธุ์นะคะ ที่เขาสานฝันอยากเป็นครูค่ะ และวันนี้เขาได้เป็นสำเร็จสมดังใจแล้วค่ะ
ค่ะ โอ้ยเลิศจังเลยค่ะเขาจะเป็นยังไงล่ะคะความประทับใจนี้ก็ต้องชมค่ะ
ไปดูเลยค่ะ
กลุ่มชาติพันธุ์ชาวมานิในจังหวัดสตูลเป็นชนพื้นเมืองดั้งเดิมอาศัยอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่มย่อยประมาณ 20-30 คนกระจัดกระจายอยู่ตามพื้นที่ป่าเขาในภาคใต้ของประเทศไทยแถบจังหวัดพัทลุงตรังสตูลและยะลาหรือใครๆมักเรียกเชิงระแคะระคายว่าเผ่าซาไก่บ้างพวกเงาะป่าบ้างหลายคนอาจมองพวกเขาเพียงคนป่าแต่ด้วยคำพูดเหล่านี้ทำให้เจนใหม่ๆของกลุ่มชาติพันธุ์ชาวมานินำมาเป็นพลังพัฒนาศักยภาพตนเองเหมือนน้องเบี้ยศรีทานโตอายุ 22 ปีกลุ่มชาติพันธุ์ชาวมานิกำลังตั้งใจสอนนักเรียนชั้นอนุบาล1ในโรงเรียนบ้านคลองขุดอำเภอเมืองจังหวัดสตูลด้วยใจรักและใฝ่ฝันที่จะเป็นครูแม้วันนี้จะรับบทเป็นเพียงครูฝึกสอนได้เพียง1สัปดาห์
อนาคต อยากเป็น คุณครูรับข้าราชการแล้วก็มีความฝันว่าอยากนำความรู้ที่ได้มาไปพัฒนาชุมชน ชนเผ่าของหนูด้วยค่ะแล้วก็สอน น้องๆแบบนี้แล้วก็อยากดูแลพวกน้องๆด้วยค่ะ
นับเป็นก้าวแรกที่ใกล้จะเป็นจริงของอาชีพครูที่จะเปลี่ยนชีวิตสาวน้อยกลุ่มชาติพันธุ์ชาวมานิสู่แม่พิมพ์ของชาติอย่างที่ตั้งใจไว้ว่าจะกลับไปเป็นคุณครูสอนเด็กๆในบ้านเกิดของตนเพราะนี่คือการให้โอกาสและสนับสนุนสานฝันให้น้องเบี้ยได้ไปต่อในอาชีพที่เขาตั้งใจไว้พร้อมลบคำดูหมิ่นของอีกหลายๆคนที่มองเขาเพียงแค่ใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่ป่าเท่านั้น
โอกาสของชีวิตเขาจะไม่มีเลยพ่อแม่ของเขาให้ชีวิตแต่เราในความเป็นครูเราให้โอกาสชีวิตกับเด็กเหล่านี้ให้เขาได้มีโอกาสเท่าเทียมคนอื่น
น้องเบี้ยเป็นหนึ่งใน3คนชาวมานิที่มองเห็นถึงความสำคัญในการศึกษาเพื่อที่จะเจริญเติบโตอย่างมีคุณภาพและจงประคับประคองตัวเองให้ได้เดินบนความฝันของตัวเองจนจบระดับปริญญาตรีที่หวังไว้ว่าอยากจะรับราชการเป็นครูเพื่อกลับไปพัฒนาบ้านเกิดกลุ่มชาติพันธุ์ของตัวเองให้เร็วที่สุด
มาอาสาจะพาไปยิ้ม เดินทางไปยิ้มทั่วไทย